mưtọt tọt a a a Oh, no. Nice. You think I'm late? โเคเก่งมากค่ะเก่งมากเก่งมากโอเคเก่งมากสีเขียวอเคอีกหนึ่งสีคือสีเหลืองลูกสีเหลืองตรงไหนเก่งมากต้องมาให้พื่อนนอน